คำทำนายแม่นๆในเรื่องกรรมประจำวันเกิด และวิธีแก้กรรมประจำวันเกิด ศาสนาพุทธนั้นเชื่อในเรื่องกรรม กรรมก็คือการกระทำ ทำกรรมดีเรียกว่าบุญ ทำกรรมชั่วเรียกว่าบาป กรรมนั้นแบ่งได้สามประเภท คือ กรรมทางกายเรียกว่ากายกรรม กรรมทางวาจาเรียกว่าวจีกรรม กรรมทางใจเรียกว่ามโนกรรม ผลของกรรมที่จะได้รับนั้นเรียกว่าวิบากกรรม ไม่ว่าเราจะทำกรรมชั่วด้วยกายวาจาใจ วิบากกรรมที่ได้จะส่งผลเป็นความทุกข์ ในทางกลับกัน ถ้าเราทำกรรมดีด้วยกายวาจาใจ วิบากกรรมที่ได้จะส่งผลเป็นความสุข วันนี้ทางทีมงาน The Story ขอนำเสนอ คำทำนายแม่นๆในเรื่องกรรมประจำวันเกิด และวิธีแก้กรรมประจำวันเกิด ขออนุโมทนาสาธุแด่ผู้ที่เริ่มทำความดี ได้ทำบุญด้วยทาน ศีลภาวนาทั้งหลาย ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต มีกินมีใช้ ไม่อดไม่อยาก ไม่ยากไม่จน ไม่ต่ำกว่าคน ไม่จนกว่าเขา มั่งมีด้วยลาภยศ ชื่อเสียงเงินทอง เจริญด้วยอายุวรรณะ สุขะพละและปฏิภาณ ธนสารสมบัติ อุปสรรคใดๆ โรคภัยใดๆ ขอให้มลายสิ้นไป มีสุขสมหวังทุกประการ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ เป็นคนใจใหญ่ รักพวกพ้องกตัญญู และชอบคิดในเรื่องบุญคุณอยู่เสมอ คิดถึงความมั่นคง จนเหมือนเป็นคนเครียดและคิดมาก ไม่ชอบการโดนเอาเปรียบ และเป็นคนตรงๆ บางครั้งดูเหมือนจะถือตัวสักนิด กรรมที่ติดตัวมักจะทำบุญคนไม่ค่อยขึ้น ในช่วงวัยเด็กลำบาก และเมื่อโตขึ้นนั้น ก็ยังเจอปัญหาในเรื่องเกี่ยวข้องกับบริวารอีก จึงทำให้เหตุที่มานั้นเกี่ยวข้องกับการเงินด้วย เป็นคนชอบเชื่อคนง่าย ไว้ใจคน ชอบช่วยเหลือ ในเกณฑ์ดวงท่านจะต้องเจอปัญหากับเรื่องคนอื่น การแก้ไขกรรม ให้ทำบุญด้วยเทียน หลอดไฟ น้ำมัน แว่นตา ทำบุญกับพระ หรือบริจาคช่วยเรื่องทำขาเทียม บ้านคนพิการ เติมน้ำมันตะเกียง หาพระประจำตัวไหว้จะช่วยลดกรรมได้ดี ท่านที่เกิดวันจันทร์เป็นคนลังเลในการกระทำ ขี้น้อยใจง่าย ขี้งอน ชอบใจอ่อน ชอบพูดอะไรแบบเปิดเผย จึงทำให้คนอื่นสามารถอ่านใจได้ง่าย ถ้าเจอคนคิดร้ายจะเป็นอันตราย ทำให้เสียชื่อเสียงแบบไม่ทันตั้งตัว กรรมที่ติดตัวคือ กรรมด้านความรักจากอดีตจนปัจจุบัน บางท่านได้คู่ยาก บางท่านได้คู่แล้วแต่ต้องแอบซ่อน บางท่านได้คู่ที่อายุแตกต่างกันมาก นั่นคือกรรมที่ส่งผลให้ความรักไม่เป็นอย่างที่หวัง เพราะอดีตเคยทำให้ครอบครัวเสียใจ ปัจจุบันมักจะต้องพบเจอกับเรื่องกรรมของความรัก การแก้ไขกรรมให้หมั่นทำบุญปรับพื้นดวง หมั่นสร้างกุศลด้วยเขื่อน ฝายกั้นน้ำ หรือของเป็นคู่ ไปเป็นจิตอาสาทำฝายกั้นน้ำ สร้างแท้งน้ำ บริจาคแท้งน้ำ สร้างบ่อน้ำ ปล่อยปลา ห้ามเลี้ยงสัตว์ที่ต้องฆ่าและโดนกักขังในทุกกรณี ท่านที่เกิดวันอังคาร เป็นคนจริงใจ ตรงไปตรงมา กล้าคิดกล้าแสดงออก และเป็นคนที่มีจินตนาการกว้างไกล ขยัน เก่ง มีความสามารถ แต่ใจร้อน ถ้าคิดจะทำอะไรแล้วไม่ถอดใจ เอาชนะเก่ง และเป็นคนกตัญญูรักพวกพ้อง รักอิสระ กรรมที่ติดตัวคือ ชอบโดนเอาเปรียบ ทำคุณคนไม่ขึ้น โดนใส่ร้ายแบบไม่ต้องถาม เพราะคนเห็นการแสดงออกในเรื่องวาจา และอารมณ์ร้อน ก็จะเอามาตัดสินทั้งๆที่คุณเองเป็นคนตรงและจริงใจ แต่ถ้าไม่พอใจหรือน้อยใจ มักจะไม่อะไรเลย การแก้ไขกรรม ควรทำบุญกับพระ กับบิดามารดา เครื่องมือแพทย์ ช่วยเหลือทางด้านการเงินกับคนที่มีบุญคุณ ไม่ตำหนิคนอื่น การแก้ไขเพื่อลดการเกิดปัญหากระทบกระทั่งด้วยการบริจาคน้ำ ธูป และสังฆทาน ปลูกต้นขนุนตามวัดอยู่เรื่อยๆ จะทำให้ความมั่นคงเจ้านายเมตตาอุปถัมภ์ เพราะทุกวันนี้เจ้านายห่วงแบบห่างๆ เพราะเขาคิดว่าคุณดูแลตัวเองได้ดีแล้ว ท่านที่เกิดวันพุธ เป็นคนช่างเจรจา ยิ่งถ้ารู้จักจะเป็นคนคุยเก่งทีเดียว แต่ถ้าไม่รู้จักจะวางฟอร์มก่อน ขี้เบื่อ เป็นคนเก่ง มีความสามารถ ทั้งในเรื่องการตัดสินใจและการเจรจา แต่บางครั้งถ้าไม่สบอารมณ์นั้น อาจจะมีบางทีอาจจะปึงปังขึ้นมา กรรมที่ติดตัวคือ การเป็นคนมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเกินไป จนคนอยู่ใกล้หลงเสน่ห์จากการพูดเหมือนให้ความหวังจนเกิดเป็นความรัก กลายเป็นคนเจ้าชู้โดยไม่รู้ตัว ทำให้คนรอบข้างเสียใจ และบางครั้งพูดขวานผ่าซากจนคนอื่นเสียใจ ซึ่งบางทีท่านอาจจะไม่ทันตั้งใจ การแก้ไขกรรม ควรแก้เกี่ยวกับน้ำดื่ม ทำบุญด้วยไฟฉาย ยารักษาโรค และการให้ทานปล่อยนกปล่อยปลา และอธิษฐานเรื่องบริวารให้อยู่นาน และเปลี่ยนแปลงนิสัย ระวังเรื่องการรับปาก ถ้าทำไม่ได้ให้ปฏิเสธ และหมั่นสร้างบุญสร้างกุศล ดวงคุณจะดีขึ้นเรื่อยๆ ท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี มีดวงชะตาดี มีเกียรติ มีคนเคารพนับถือมาก แต่มักมีปัญหาเรื่องคู่ครอง อาภัพคู่ด้วย เป็นคนชอบการศึกษาเล่าเรียน เจ้าระเบียบ เข้มงวด มีจิตใจเอื้ออาทรต่อคนรอบข้าง รักสงบ ชอบความมั่นคง ยึดถือความถูกต้อง กรรมที่ติดตัวคือ จะปวดหัวข้างเดียวเสมอ เป็นเป็นหายหาย กระดูกแขนมีปัญหา และบางครั้งไม่ค่อยเข้ากับผู้ใหญ่ จะชอบสอนและตำหนิคนอื่นโดยไม่รู้ตัว คบใครเขาก็ไม่จริงใจกลับ ดีต่อหน้าเราเท่านั้น พอลับหลังโดนเมาส์ เนื่องจากมีกรรมเดิมติดตามมาที่เคยตำหนิพระเจ้าและผู้ที่ทำบุญ การแก้ไขกรรม ควรทำบุญด้วยไตรจีวรทุกๆสามเดือน ทำบุญด้วยหนังสือพระที่กำลังศึกษา ทำบุญด้วยปัจจัยเป็นทุนการศึกษาพระและเณรบ่อยๆ หรือทำบุญกับพระสูงอายุ ครูและญาติผู้ใหญ่ ท่านที่เกิดวันศุกร์ มีดวงชะตาดี ลำบากได้ไม่นาน เพราะกรรมดีบุญเก่าหนุนนำ เกิดมาชาตินี้ต้องหมั่นทำบุญให้มาก แล้วบุญกรรมจะดีขึ้นกว่าเดิม เป็นคนใจบุญชอบในเรื่องกุศล แต่ทำบุญคนแล้วมักเกิดคดีความหรือผิดใจกัน เป็นคนที่ค่อนข้างรักพวกพ้อง ถ้ารู้ว่าโดนเอาเปรียบมากๆนั้นจะถอย แต่ถ้ายังทนไหวก็ปล่อย กรรมที่ติดตัวคือ ท่านมักจะหาความสุขโดยแท้จริงไม่ได้ มีแต่ฉากหน้าที่แสดงให้เห็นเท่านั้น แต่ภายในลึกๆไม่มีความสุขกับชีวิต ทำไมชอบอาสาคนอื่น และทำไมชอบเห็นใจคนอื่น บางท่านแต่งงานบ่อย แต่บางท่านไม่มีคู่เลย ท่านเคยหลอกคู่ตัวเอง และไปแอบกิ๊กกับคนอื่น ปล่อยคู่ให้เดียวดาย การแก้ไขกรรม ให้ทำบุญกับผู้ใหญ่ ทำบุญด้วยเงินกับคนยากไร้ ทำบุญด้วยอาสนะ หมอนคู่ และของเป็นคู่ ท่านที่เกิดวันเสาร์ เป็นคนคิดมาก นิ่งๆ ไม่ชอบความวุ่นวาย มีโลกส่วนตัวสูง ตรงไปตรงมา ละเอียดรอบคอบ ในเรื่องการใช้ชีวิต เป็นคนคิดช้า สมองดี แต่บางครั้งไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมคน รักใครรักจริง เกลียดใครเกลียดจริง ตอนเป็นเด็กอาจจะต้องลำบาก ต้องผ่านปัญหามาก่อน จึงค่อยสบาย กรรมที่ติดตัวคือ กรรมจากการสูญเสีย คิดมาก วิตกกังวล ต้องกำพร้าขาดคนอุปถัมภ์ ต้องทุกข์ใจอยู่บ่อยครั้ง ทำดีก็ไม่เกิดผล สังเกตว่าตอนเด็กนั้นต้องพลัดพรากจากคนที่รัก นี่แหละคือกรรมเดิมเคยทำให้พ่อแม่และคนรัก ทำร้ายจิตใจเขา เอาเปรียบเขา ในปัจจุบันเลยต้องมาเป็นแบบนี้ การแก้ไขกรรม ควรทำบุญด้วยการถวายที่ดินให้วัด ปลูกต้นไม้ และซื้อดินซื้อปุ๋ยถวายพระ ต้องหมั่นสร้างกุศล และหมั่นฝึกจิตนั่งสมาธิ